เดินมาอ่ะกลับมาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับหลังจากข้างล่างไปดูตัว Fortuner แล้วที่อยู่ข้างๆผมนี้เป็นตัว Hilux Revo นะตัวนี้เป็นตัวแคปขับสองยกสูงนะครับตัว Prerunner แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงเช็คภาพเช็คอะไรแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลต่างๆกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือหน้าใหม่เหมือนกันนะครับหน้าใหม่เหมือนกันนะหน้าใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวดูว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะเน็ตผมมาแล้วผมต้องใช้ Wi-Fi ต่อกับ iPad ผมแป๊บหนึ่ง อ่า มาดูกันนะก็ที่เห็นไปได้นี่ก็คือพูดง่ายๆว่าหน้าเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนหน้านะครับรุ่นนี้ก็เปลี่ยนหน้าออกมาอีกอันหนึ่งนะขออนุญาตนะใครดูอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ผมนิดหนึ่งนะครับ เน็ตผมก็ช้าช้า อ่ะมาแล้วผมขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึง
เกียร์ออโต้ด้วย
อ่ะโอเค นะครับใครชมอยู่ก็มีคำถามก็บอกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีการปรับปรุงในรอบห้าปีแล้วก็ช่วงนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณ สี่ห้า ปีก่อน ก็จะเป็นช่วงตัว Hilux Revo Caravan Trip รอบที่สองจากกรุงเทพไปสู่เวนิสอิตาลีนะครับซึ่ง ช่วงนี้ กำลังเป็นวันแรกวันที่สองอยู่นะครับปล่อยจากตอนนั้นปล่อยจากโรงแรมดุสิตธานีนะครับปล่อยคาราวานไปไม้แรกก็จะไปจบที่จีนที่ตุนฮวนนะครับประเทศจีนใกล้ๆกับเมืองซินเจียงอุยกูผมไปไม้สองไปรับต่อจากเขามานะก็ยังจำความสนุกการขับขี่รุ่นนี้เขาบอกว่าปรับหลายอย่างนะปรับหลายอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับกระจังหน้านะเมื่อกี้ที่เห็นไปแล้วนะครับไฟท้ายก็มีการปรับใหม่นะครับไฟท้ายมีการปรับใหม่นะครับนี่นะครับ ออกแบบใหม่เลยนะครับให้ดูมันดูเป็น แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับดูดีมากขึ้นนะภายนอกนะครับไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ ไบ แอล อี ดี นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะอันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบใหม่ไฟท้ายแบบใหม่ นะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าไล่กันทีละจุดแล้วกันนะครับ ตัวนี้มานะครับ <coughs> bi-beam แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีตัว ตัว Daytime Running Light มาด้วยนะครับในตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ก็ดูบึกบึนมากขึ้นนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับอันนี้ก็ออกแบบใหม่ล้อเป็นล้อสิบแปดลายใหม่นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าใช้ยางขนาดเดียวกันหรือเปล่านะครับ อ่า เออ เออผมหาขนาดยางไม่เจอเฉยเลยนี่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เท่ากับข้างล่าง
อ่า
เท่ากับ Fortuner เลย
ตัวสองจุดสี่
อ่าเท่ากับ Fortuner สองจุดสี่ เพียงแต่ว่าลายล้ออ่าลายล้อแม็กเปลี่ยนกันอ่า Stone Dueler นะครับ เป็น High Terrain นะครับถ้าเป็น Rocco เนี่ยจะเป็นใบไฟหน้าเป็นแบบ Bi-beam แอล อี ดี นะจะเป็นอีกแบบหนึ่งสี จะเข้มขึ้นนะครับสีจะเข้มขึ้นนะแล้วก็มี sport bar แล้วก็ยางก็จะใช้เป็นตัว Dunlop นะถ้าตัวนู้น นะครับอ่า <coughs> อันนี้เข้ามา มาดูข้างในกันนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตู้กับข้าวนะเป็นแบบตู้กับข้าวประตูตู้กับข้าวนะครับ ขับสองยกสูงรุ่นย่อยมีทั้งหมดสี่สิบรุ่นเลยนะมีตัว Z Edition คือเอ่อ เขาเป็นแบบไหนเขาเรียกอะไรยก
ตัวเตี้ยหน้าหล่อ
ตัวตัวเตี้ยนไม่ใช่ตัวเตี้ยนนั่นหรอตัวอ่าตัวเตี้ย
ใช่ Z Edition น่ะตัวเตี้ยหน้าหล่อ
Z Edition อ๋อแต่อันนั้นเขาเรียกเป็นตัวเตี้ยหน้าใหม่ไอตัวมิตซูบิชิ
ใคร อ๋อ
เขาจะมาคล้ายๆกันออกที่หลังนะครับวัสดุเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะแตกต่างจาก
อันนั้นเขาออกมาที่หลังไง
Fortuner นะแต่เขาโครงมันจะคล้ายๆกันนะครับวัสดุตัวนี้ไม่มี soft touch เลย ไม่มี soft touch เลยนะครับเกียร์ออโต้ นะครับมีตัว outlet สองจุดเหมือนกับรุ่นก่อนๆนะมี ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดมี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะอ้าวไม่ใช่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ นะตรงนี้ นี่ช่องเก็บของ
ไม่มีเอ๊ะตัวไหนที่จะมีเย็นๆลงมา
อ่า cooling box ใช่ไหม
อ๋อมีมีมีอันนี้มีมีมีนะ
มี มี cooling box อยู่นะครับอยู่ด้านข้างๆ
นี่ตรงนี้ นี่นี่
ไฟจะมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่เห็นเนาะ
นะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ามีนิดนึงนะมี
เห็นไหมอ่า
cooling box อยู่ นะตู้แช่
จะมีลมเย็นๆ
เบาๆนะครับพวงมาลัยขออนุญาตลองมีโอ้ตัวนี้มี cruise control ให้ด้วยนะ มี cruise control ให้นะ
อืม ปรับเป็นห้าทิศไหม
อ่า สี่ทิศพอพวงมาลัย
เพิ่มเลย สี่ทิศทาง
อ่าขึ้นลงนะฮะดันเข้าดันออกมานะครับอันนี้นะ นี่ หน้าจอนะครับก็ดูธรรมดานะก็จะมีจอกราฟิกเหมือนกับตัว ตัว Fortuner ข้างล่างเมื่อกี้ที่เราไปดูกันนะข้างล่างมีจอกราฟิกอยู่ นะครับ ไฟติดนะครับอันนี้ นะ นะครับตรงนี้ แล้วก็มีจอกลางให้ นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะตัวนี้นะตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ นะครับตัวนี้เป็นแอร์ออโต้มาให้ ไม่มี paddle shift นะอันนี้ไม่มี paddle shift ให้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับอันนี้ นะครับปรับไฟฟ้าหมุนด้วยไฟฟ้าหมดเลยนะคุมสองบานนะตัวกระจกนะครับคุมได้นะสองอันขึ้นลงออโต้ กระจกไม่ตัดแสงออโต้นะใช้มือปรับเอานะครับตัดแสงด้านหลังนะครับอันนี้จะไปโชว์อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ดูช่วงล่างแต่ว่าไปดูช่วงล่างกันก่อนมีการปรับเปลี่ยนนะครับในตัวที่เป็น
สองจุดสี่ปรับไหม
ปรับ ไอตัวที่ยกสูงหมดปรับหมดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
<coughs>
ก็คือ Prerunner
ตัวตระกูล Prerunner
Prerunner Rocco
อืม <coughs> ต้องก้มกันนิดนึงอ่า จะเห็นไหมเลยแหนบนะครับปรับเหลืออยู่สามแผ่น
สามแผ่น
มองเห็นไหมเอ่ย
เออเออ
อ่าเดี๋ยวผมต้องเข้าไปใกล้ๆอ่านี่ก็ได้
เห็นไหม
นะอ่าเห็นอยู่
จากเดิมห้าแผ่น
ห้าแผ่นเหลือสามแผ่น
ใช่
นะครับแล้วก็โช้คมีการปรับจูน
โช้คเปลี่ยนใหม่หมด
คอย อ่า
ใช่ไหมโช้คเปลี่ยนใหม่สปริงเดิม
คอยคอยเดิมโช้คเปลี่ยนใหม่ อ่านะ แหนบก็ใช้เป็นตัวเหล็กน้ำหนักเบาขึ้นนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเขาเรียกอะไรนะ
เปลี่ยน material ใหม่
เป็น material เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโพยแป๊บหนึ่งนะ
มีไหมมีโพยเขียนไหม
มีมีอยู่ครับ อขออนุญาตดู ภายนอกนะครับภายใน <coughs> สมรรถนะในการขับขี่ อ่านี่นะครับโช้คอัพมีการปรับจูนให้ดูดรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นนะ เหล็กเนี่ยใช้ อ่า High Tensile Steel นะครับ
High tensile steel
นะนี่ก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ การขับขี่ที่นิ่มนวลขึ้นอันนี้ก็ฟังเสียงผู้บริโภคนะตัวนี้ เมื่อก่อนเขาจะบอกว่ากระบะช่วงล่างเขาดีที่สุดในโลก นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับมีการ การออกตัวเนี่ย ลดการกระชากแล้วก็เบรกมีการปรับจูนอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยต้องไปลองขับเขาบอกว่าเวลาออกตัวมันกระแทกกระทันแต่จริงๆแล้วเนี่ยชอบเป็นแบบแนวสปอร์ตมากกว่า นะครับอันนี้ก็มีการปรับนะครับแล้วก็ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็จะปรับกันนะครับก็คือในเรื่องของ การเคลือบสารตัว Diamond Light นะครับ Diamond Light ลดแรงเสียดทานนะหัวฉีด ไอ อาร์ ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด อันนี้ปรับหมดแล้วก็เทอร์โบอย่างที่บอกไปมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะทำให้มีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับสำหรับตัว สองจุดแปด แล้วก็มีแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูกันแป๊บหนึ่งนะครับคันนี้ <coughs> โอ้ยฝากระโปรงหนักแป๊บหนึ่ง ทำไมรถมันสูงขึ้นก็ไม่รู้ นี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบผมยังต้องเขย่งผมก็ไม่คิดภาพพี่ตู่ตอนตอนตอนที่พี่จะมาไลฟ์ต่อจากผมเลยนะ
เปิดไปเลยนะ
เปิดไปเลย ฝาครอบเครื่องให้นะกรองอากาศอยู่ฝั่งซ้ายนะครับปั๊มเบรกตัวแม่ปั๊มเบรกแล้วก็ตัวนี้
อ่ะแบตหมดแล้วต้องจ
โอ้โห อันนี้ตัว กรองดีเซลนะครับตัวปั๊มเชื้อเพลิง นะครับไม่มีฝาหม้อน้ำและจะรวมอยู่ในตัวนี้หม้อพักเลยตัวเดียว
ำอืม
นะครับก็จะเป็น
หม้อน้ำเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกพลาสติกพลาสติกไฟเบอร์
ใช่ไหมเป็นพลาสติก
นะอันนี้ก็จะเป็นตัว น้ำมันพวงมาลัย power นะครับ อันนี้ นี่เขาก็จะมีบอกเลยนะวิธีการเปลี่ยน coolant ใช้ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับน้ำมันคอมแอร์เนี่ยเขายังมีบอกเลยว่าใช้น้ำมันเบอร์แปด นะครับตรงนี้บอกให้ นะสี่สิบรุ่นย่อยนะก็จะมีหลากหลายดีไซน์ เขา ที่โชว์อยู่นี่จะเป็นตัวขับสองยกสูงหมดเลยตัวด้านนู้นก็จะเป็นตัว Prerunner สี่ประตู นะครับ
ไอ้ที่เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ครับพี่ตัวนี้ก็เกียร์ออโต้มาดู Eco Sticker นิดนึงแล้วกันอ่านะอันนี้เคลมไว้ที่ สิบห้าจุดหกอ่า สิบห้าจุดสอง นะ หกจุดหก ต่อร้อยกิโลนะครับไม่ยอมบอกนะว่าเป็นยูโรไหน นะกำลังจะปรับอยู่
อ๋อ
อ่านะรองรับได้ บี ยี่สิบ นะ บี ยี่สิบ เขียนไว้เลยนะครับบี
ตกลงปียี่สิบเลิกไหม
ไม่เลิกพี่
เห็นมีข่าวลืออยู่พักว่าจะเลิกใช่ไหม
ไม่เลิกเพราะว่าเพราะจะเลิก
ผมงงเลยเรื่องน้ำมัน
บี เจ็ด จะเลิก บี เจ็ด เป็น บี สิบ
อืม
อ่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับก็นี้มาตัวเครื่องยนต์สำหรับตัว สองจุดแปด นั้นเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแต่ว่าการออกตัวอะไรต่างๆดีขึ้นนะครับส่วน สองจุดสี่ เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน มากยิ่งขึ้นตัวที่ประหยัดเยอะสุดเนี่ยจะประหยัดจากรุ่นเดิมเนี่ยอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะสุดนะเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละ คันเนี่ยรายละเอียดไม่เหมือนกันน้ำหนักตัวไม่เท่ากันขับสองขับสี่ สองประตูแคปสี่ประตูหัวเดี่ยวอะไรตามแต่เยอะสุดคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นเดิมก็ถือว่าเยอะมากนะครับอ่าผมขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อ นะอ่าไปด
นู่นก่อนไหมูไปดูนู่นก่อนสิ
นู่นก่อน สีดำ นะสีดำก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็น Prerunner นะครับก็คือสี่ประตูตัวยกสูงนะตัวนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เบาะหนังด้วย นะ ตัวเมื่อกี้ก็เบาะหนังเนาะ รุ่นใหม่ๆจะให้เบาะหนังมาหมดเลย
เป็น พี วีซี
นี่ นี่นี่นี่
น่าเป็น พี วีซี
บียี่สิบ พี วี ซี
อืม
นี่ นะ นี่รองรับ บี ยี่สิบ นะครับอ่ะเห็นนะไม่เท่ากันคันนู้น หกจุดหก อันนี้ หกจุดเก้า
แน่นอนตัวนี้มันหนักขึ้นน่ะ
อ่าหนักขึ้น สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร
เอาตะกี้เท่าไหร่
สิบ
ประมาณสิบห้า
หกจุดหก ตัวนั้นประหยัดกว่าป่ะ
ตัวนู้นต้องประหยัดกว่าสิ
อ่าใช่ไหม
น้ำหนักรถมันน้อยกว่า
เออ ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed ถ้าจะไม่ผิดนะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูคันเกียร์ขออนุญาตข้ามไปดูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่ง นี่ หก speed นะครับ แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนเกียร์นะ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องดึงนะ เหยียบให้สุดแล้วดันไปตบไปอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นเกียร์ R
เกียร์ถอย
อ่าก็ก็เกียร์
ก็คืออยู่ก่อนเกียร์หนึ่ง
R ใช่
มีโอกาสเข้าผิดไหม
มี <laughs> แต่ว่ามันจะรู้ มันจะล็อกใกล้ๆกัน นี่ อ่า มันต้องตบแรงกว่านิดนึง อ่า อันนี้ถึงจะเป็นเกียร์ R นะครับ
แต่ครั้งที่เราก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีของนาวาร่ามั้งที่เป็นตัวยก
บีบบีบอ่าผมว่าบีบดีกว่านะมันทำให้เราไม่หลงเออ
บีบบีบนิดขึ้นมา มัน safety มันเราไม่หลง อ่า นะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน วัสดุนะ ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็เดิน เดินได้ เป็นรอยอ่ะ
ปั๊ม
ปั๊ม
ไม่ใช่ได้เป็นปั๊มปั๊มขึ้นลูกมาเป็นเหมือน
ปั๊ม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 ขึ้นรูป
เหมือนได้หลอก
เหมือนได้ นะครับ อันนี้เหมือนกันที่คอนโซลนี่ กุญแจ กุญแจก็คล้ายกันนะ กับตัว Fortuner แต่ Fortuner จะเพิ่มตัวเปิดฝาท้ายเข้ามาให้
อืม
นะ อันนี้ภายในต่างๆนะ มี Cruise Control ให้ด้วย นะครับ แม้ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะก็มี
ไม่มี paddle shift นะ
ไม่มี Paddle Shift นะครับ
มีแอร์หลัง
แอร์ อ๋อ มีแอร์ช่องหลังให้มีช่องยูเอส
อ่าแล้วก็เบาะหลังมีที่แขวนไม่มี
บีไหมครับพี่ ไม่มีเนาะ
ไม่มี
อ่า จอก็เหมือนกันนะครับ อันนี้
ที่เท้าแขน ที่เท้าแขน
ที่เท้าแขน
วางแก้วได้แต่ว่าหกน้ำหกกระจายเพราะไม่ล็อก
สองบาทน่าน่าจะหกไม่ล็อก
ไม่ล็อกไงผมไม่ชอบเลย
<laughs> ไม่มีตัวล็อก ก็ต้อง
ผมไม่ชอบที่วางแก้วน้ำที่มันตื้นแล้วก็ไม่ล็อก
อืม
นึกออกปะพอวางแล้วมันจะหก
เวลาเวลาแบกแรงๆอ่ะหก
เบรกหรือว่าลงหลุมอย่างเงี้ย
ตึงตังตึงตังนะ
เละ
อันนี้ก็โอเค อันนี้เป็น พี วี ซี แบบที่พี่บอกอะ
พีวี ซี ไม่ใช่หนัง
ไม่หนัง
หรือไม่ก็ พี ยู อ่ะผมไม่แน่ใจ พีวี
อ่า
ซี กับ พี ยู มันจะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่
นะแต่ว่าก็โอเค นะครับ ไฟท้ายก็เหมือนกัน
สีน้ำเงินตะกี้ที่เราดูเป็นสีใหม่อ่ะ
อ่า ใช่
ผมว่าสวยดี
นี่ก็ไฟท้าย ไฟท้ายก็เหมือนกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวเตี้ย
อ่ะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อ
หน้าหล่อ Z Edition เมื่อก่อนผมก็งงๆแบบที่พี่ตู่เคยถามอะที่คนฟังเคยไปถามว่าอยากได้ตัวยกสูงแล้วเอามาโหลดเตี้ย
ก็ตอนนี้ตัวนี้กำลังฮิต
ตอนนี้ก็เลยกำลังฮิตเลย
คือถ้าเป็นสมัยก่อนตัวเตี้ยเนี่ยมันจะไม่มี
ไม่มี
กาดเห็นป่ะจะไม่มีกาดไม่มีชุดแต่ง
อ่า เนี่ยเนี่ยดู ดูเนี่ย ตัวเนี้ยก็ไม่มีซุป ตัวนั้นก็เหมือนก็มีโป่งครับ มีโป่งออกมาให้อ่า
อ่ามีโปร่งอ่า
มีโป่งออกมาให้
คือตัวคนกำลังฮิตตัวนี้
แล้วตัวนี้เป็นเบาะผ้าด้วยพี่ นะครับ อ่าโอ้ เฮ้ยผมชอบเบาะผ้าแบบนี้อะพี่
อ๋อผมก็ชอบเบาะผ้าญี่ปุ่นอาจจะชอบเบาะผ้า
อ่าเบาะผ้า
คนไทยไม่ชอบเบาะผ้าเพราะว่าเบาะผ้ามัน
มันเก็บฝุ่น มันเก็บฝุ่นฝุ่นเยอะใช่
ทำความสะอาดยากแล้วก็เวลาลูกเด็กเล็กแดงกินขนมกินอะไรเงี้ย
หก
แต่เบาะผ้าข้อดีคือเวลาตากแดดมันระบายมันไม่ร้อนมันระบายได้ดีกว่า
ไม่ร้อนใช่เออ เบาะวัสดุผมว่าเบาะเนี่ยใช้ดีมากดูดีเลย
ดูดีนะ เนื้อเนื้อตัววัสดุเบาะนะ
นะ จะเป็นรุ่นแรกมั้งที่ขอเบาะผ้าไม่ขอเบาะหนังได้ไหม
ไม่แต่โดยรวมผมชอบเบาะผ้ามากกว่าอย่างที่บอกว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่า
อันนี้เป็นตัวใช้เป็นไม่มี push start นะครับ เป็นกุญแจ
ให้มีพุสตา
อ่า ก็เหมือนกันนะ
สองตัวตะกี้มีไหมตัวยกสูงมี
ตัวยกสูงเป็น push start
พุสตา
สองคันเมื่อกี้เป็น push start นะตัวเตี้ยหน้าหล่อ อันนี้ใช้ยาง Dunlop นะครับ อันนี้ใช้ยาง Dunlop นะแล้วก็เป็นฮาโลเจน ตัว reflector นะครับ
ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน ไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์
ไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์นะ อันนี้ก็เป็นตัวธรรมดา แต่ก็สวยดีนะ เจ็ดแสนกว่าบาท แต่ตัวเตี้ยมันสึกจะมีตัวเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ด้วยไหมไม่แน่ใจ นะเพราะรุ่นเขาอะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูราคากันนิดนึงแล้วกัน นะครับ ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่ ตัว Revo นะมีสี ใหม่ สาม สีนะครับ ก็คือ Dark Blue Mica Emotion Red นะครับ แล้วก็ Oxide Bronze Metallic นะครับ Fortuner นะ Fortuner มีสีใหม่ สอง สีนะก็คือ Dark Blue Mica แล้วก็ Emotion Red นะครับ
อืมนี่เขาเสียสัมพสานมิตแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ
อ่า ตัวนี้
จากเดิมปกติเนี่ยถ้ารถสี่ประตูจะเสียประมาณ
อืม
สิบสาม
อืม
น่าจะเรื่องของ emission
Emission นะครับ Fortuner ใหม่นะ มี Emotion Red Black Top นะ ถ้าเป็นตัวรุ่นรุ่นพิเศษนะ Legender นะครับ จะเป็นสีใหม่ นะ อ่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวดูราคาให้ละกันนะ ว่า ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ Revo นะครับ มีทั้งหมดนะรุ่นมาตรฐานนะมี เจ็ด รุ่นนะ เริ่มต้นที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับไปจบที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว Z Edition เนี่ยตัวนี้มี สิบสอง รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ หกแสนเก้าพัน บาท ไปจบที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะแล้วก็ตัวขับ สอง ยกสูง Prerunner นะครับมี สิบสอง รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท ไปจบที่ หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัว Revo นะ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาท ไปจนจบที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ Rocco Rocco มี สี่ รุ่นย่อยนะ ตัวจอดอยู่ข้างล่างนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสี่เก้า นะไปจบที่ หนึ่งสองสามเก้า นะ ก็เดี๋ยวรอไปติดตามกันว่า จะ feeling ในการขับเป็นยังไงบ้าง นี่ พี่บ่นเขาเยอะมาก ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว รับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ฟรีระยะทางตัวคูปองฟรีเนี่ยถึงแสนกิโลนะค่าแรงรวมมูลค่า หกหมื่น บาทนะแล้วก็เพิ่มสิทธิพิเศษลูกค้า Toyota กับตัว Toyota Privilege Mall นะครับอันนี้ก็ไปติดตามได้ที่โชว์รูม Toyota นะเอ่อเดี๋ยวประมาณวันที่ สิบห้า กลางเดือนนี้นะครับจะมีรถมาให้ทดสอบที่นี่เดี๋ยวผมขอไปรัดคิวเขาดูว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะโอเคเดี๋ยวมีโอกาสแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์กันต่ออีกทีนึงแล้วกันครับ